ขอให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขทั่วโลกนิดนึงเพราะว่าอะไรเห็นเขาเห็นเรานะคะ
ค่ะ
ทั่วโลกตอนนี้นะคะ ทั่วโลกตอนนี้ 522,740,138 รายแล้วนะคะ เสียชีวิตไป 6,289,402 รายนะคะ แล้วก็ไปดูรายประเทศบ้างค่ะ New Case นะคะที่มีการรายงานออกมาคือเป็นตัวเลขของเมื่อวาน แต่มีการรายงานเช้าวันนี้นะคะนี่ค่ะอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะ 43,300 รายนะคะที่ติดเชื้อใหม่แล้วก็เสียชีวิตของเขาเนี่ย 78 ราย อินเดียก็หลักพันนะคะ 1,078 ราย บราซิลค่ะพี่เอคะ 13,510 ราย เสียชีวิต 20 ราย แล้วก็ถ้าไล่เรียงลงมานะคะฝรั่งเศส 5,000 กว่าค่ะ เยอรมนี 29,394 รัสเซียอยู่ที่หลักพันนะคะ 4,500 เกาหลีใต้ค่ะ
ลดลงไปเยอะนะคะ
13,296
ใช่ลดลงไปเยอะนะจากวันที่เราเคยเจอตัวเลขเขาเป็นแสน
ใช่ค่ะ
หลักหลายแสนนะคะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่35รายนะคะอิตาลีค่ะ 13,668 รายเสียชีวิต102รายนะคะตุรกีก็ 1,254 รายค่ะเสียชีวิตก็ไม่ได้เยอะ4รายนะคะไปดูตัวเลขเยอะๆนะคะอย่างญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นอยู่ที่อันดับ14 34,845 รายค่ะเสียชีวิต22รายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่ออสเตรเลียนะคะอันดับ17ค่ะ 42,045 รายค่ะเสียชีวิต13รายด้วยกันนะคะ ไปดูพื้นที่ของ
ประเทศไทยของเราของเมื่อวานใช่ไหมคะ
ประเทศไทยในภาพรวมของเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ผู้ป่วยรายใหม่อย่างที่บอกไป 5,238 รายเสียชีวิต40คนนะคะในที่นี้นะคะก็มีกราฟให้ดูด้วยว่าค่าเฉลี่ยของทั้งผู้ป่วยติดเชื้อผู้ป่วยปอดอักเสบแล้วก็ผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นกราฟค่อนข้างที่จะอยู่ในแนวดิ่งลงหมดแล้ว
ใช่ค่ะถ้าเฉลี่ยนะ
นะคะอยู่ในดิ่งลงหมดแล้วอีกแผ่นหนึ่งนะคะอินโฟอีกแผ่นหนึ่ง
ค่ะทั้งผู้ติดเชื้อรายวันเฉลี่ย 14 วัน ผู้ป่วยปอดอักเสบ แล้วก็ผู้เสียชีวิต เป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ แต่กลุ่มหนึ่งที่อยากโฟกัสไปแล้วก็อยากย้ำก็คือผู้ป่วย 608 นะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยแหละค่ะที่พี่เอบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่มีรายงานออกมา 40 รายเนี่ยเป็นชาย 21 ราย หญิง 19 รายชาวไทย 39 นะคะ แล้วก็เป็นชาวซีเรีย 1 ราย ช่วงอายุเนี่ยต่ำสุด 38 สูงสุด 100 ปีนะคะ เฉลี่ยก็ประมาณ 69 ปี เสียชีวิตในวันที่พบเชื้อ 8 วันนะคะ แล้วก็พบเชื้อวันเสียชีวิตอีก 2 ราย อายุค่ะ คุณผู้ชมดูตรงนั้นเลย 97.5% นะพี่เอ เป็นผู้สูงอายุนะคะ 30 ราย แล้วก็อายุน้อยกว่า 60 ปี แต่มีโรคเรื้อรังเนี่ย 9 ราย ปัจจัยเสี่ยงแน่นอนค่ะ โรคมะเร็งนะคะ โรคไต โรคอ้วน หลอดเลือดสมองยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่ กดช่วยกันนะคะ
ใช่
ดูแลช่วยกันสำหรับใครที่มีอาการหนักแล้วเขามีโรคประจำตัว โอกาสที่เขาจะไปเป็นผู้ป่วยอาการรุนแรง หรือว่าปอดติดเชื้อ แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจจนเสียชีวิตได้เนี่ยมีแนวโน้มที่สูงมาก
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะในจำนวนนี้ค่ะ
นะคะ
มีผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นอยู่ถึง 29 คนนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นต้องเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าไปฉีดวัคซีนกันเถอะพี่น้องนะคะ